ยุงลายมีกี่ชนิด ชนิดไหนอันตรายกว่ากัน เราจะป้องกันโรคติดต่อที่นำโดยยุงลายได้อย่างไร และวิธีใดคือวิธีที่จะได้ผลที่สุด ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าภาควิชาปรสิตวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ยุงลายมีหลายชนิดแต่ว่ายุงลายที่เป็นพาหะนำโรคในประเทศไทยมีสำคัญอยู่2ชนิดหลักๆได้แก่ยุงลายบ้านแล้วก็ยุงลายสวน
ยุงลายบ้านกับยุงลายสวนมีความแตกต่างกัน
ลวดลายยุงลายบ้านกับลวดลายของยุงลายสวนต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือแหล่งเพาะพันธุ์ที่ต่างกันยุงลายสวนชอบอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสวนมากกว่าแต่ยุงลายบ้านมักจะอยู่ในบ้านหรือรอบๆบ้านมักจะวางไข่รอบๆหรือภาชนะภายในบ้านเช่นจานรองต้นไม้กระถางต้นไม้ส่วนยุงลายสวนมันก็จะไปวางไข่ตามพวกภาชนะต่างๆที่หลงอยู่ในสวน
ยุงแต่ละชนิดชอบกินเลือดไม่เหมือนกัน แต่ยุงลายชอบกินเลือดคน ดังนั้นมันจึงชอบอยู่แถวบ้านคน
ยุงแต่ละชนิดจะชอบเลือดไม่เหมือนกันแต่ยุงลายเป็นยุงที่ชอบกินเลือดคนเพราะฉะนั้นมันจะนำโรคระหว่างคนเป็นหลักเช่นไข้เลือดออกชิคุนกันยาหรือว่าซิก้าก็จะนำโดยยุงลายบ้านเป็นหลัก
ทำไมยุงกินเลือดเราไปแต่กลายเป็นเราติดเชื้อจากยุงเหรอครับ
ยุงเฉพาะตัวเมียที่กินเลือดมันก็จะรับเชื้อมาจากคนไข้ที่มีเชื้อโรคอยู่พอมันกินเลือดแล้วมันจะเว้นช่วงไปอาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งมันไปวางไข่เรียบร้อยแล้วมันต้องการจะวางไข่ครั้งต่อไปมันก็จะหาเลือดกินอีกทีนี้ถ้ามันกินเลือดครั้งแรกแล้วมีเชื้อไวรัสอยู่ในตัวมันเชื้อก็จะเจริญอยู่ในตัวมันเจริญไปอย่างมากโดยเฉพาะต่อมน้ำลายของมันพอมันกินเลือดครั้งต่อไปมันก็จะปล่อยน้ำลายมาซึ่งมันจะมีฤทธิ์ป้องกันการแข็งตัวของเลือดทำให้หลอดเลือดขยายตัวเชื้อไวรัสที่อยู่ในต่อมน้ำลายมันก็จะถูกปล่อยออกมาด้วยเพราะฉะนั้นคนถัดไปที่ถูกยุงกัดก็จะได้รับไวรัสไป
และเมื่อยุงได้รับเชื้อจากการกินเลือดคนไข้แล้ว นอกจากแพร่เชื้อให้คนที่ถูกกัดถัดไปได้ ยังพบว่าเชื้อยังไปกับไข่ยุงด้วย
ในห้องแลบเรายังพบว่ายุงตัวเมียที่มีเชื้อเวลามันออกไข่เชื้อมันติดไปกับไข่ด้วยแล้วก็สามารถจะตรวจพบตอนที่มันเป็นลูกน้ำกลายเป็นยุงในช่วงต่อไปด้วยพบประมาณ 6-7 รุ่นของยุงที่โตต่อไปโดยที่ไม่ได้กินเลือดคนไข้
การป้องกันโรคจากยุงลายทำได้ตั้งแต่ต้นทาง คือกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์วางไข่
การควบคุมหรือกำจัดประชากรยุงก็ดูว่า 1. ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์แหล่งที่มันจะไปวางไข่เพราะมันจะไม่วางไข่ในน้ำโดยตรงมันจะวางไข่บริเวณขอบภาชนะเหนือน้ำแล้วไข่ที่มันออกมาเนี่ยหลังจากมันพัฒนาจากออกไข่ใหม่ๆจากสีขาวกลายเป็นสีดำมันจะสามารถทนความแล้งได้เป็นเดือน
แต่ถ้าเห็นเป็นลูกน้ำแล้วอาจใช้สิ่งมีชีวิตอื่นมาควบคุม
มีวิธีการกำจัดลูกน้ำอยู่เราอาจจะใช้ สิ่งมีชีวิตอื่นๆมาควบคุมมันเช่นการใช้ปลาหางนกยูงปลาที่กินลูกน้ำต่างๆบางครั้งเราอาจจะใช้ทรายอะเบตซึ่งเป็นสารเคมีกำจัดแมลงชนิดหนึ่งแต่ว่ามันมีความเข้มข้นต่ำมากๆแล้วก็มีพิษน้อยมากจนไม่เกิดอันตรายกับคนถ้าเราใช้ในสัดส่วนที่ถูกต้องสามารถจะใช้ได้ภายในบ้านเรือน
รวมทั้งทรายอะเบต แต่ถ้าเห็นเป็นตัวยุงแล้วก็ต้องอย่าให้ยุงกัดเรานะครับ
ถ้ามันมีตัวยุงโดยเฉพาะในช่วงที่มีโรคระบาดแล้วเช่นมีไข้เลือดออกระบาดอาจจะต้องทำลายตัวยุงโดยตรงเช่นการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดแมลงหรือว่าการป้องกันไม่ให้ยุงกัดเช่นการนอนในมุ้งการใช้มุ้งลวดต่างๆ
ปกติยุงลายชอบออกกินเลือดช่วงเวลาไหนเหรอครับ
ยุงลายมักจะชอบหากินในช่วงสายๆหรือบ่ายๆสมมติกลางวันไม่มีคนอยู่บ้านกลางคืนมีคนมาเราก็ตรวจพบว่ามีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะแอคทีฟมากอยู่ในช่วงสายๆหรือบ่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เวลาอันนี้เราก็จะป้องกันตัวได้ดีมากขึ้น
อาจารย์แนะนำให้จัดการกำจัดแหล่งยุงลายตั้งแต่ก่อนจะเกิดโรคระบาด
ส่วนใหญ่เรามักจะตื่นตัวกันในช่วงที่มีโรคระบาดแต่จริงๆแล้วตามข้อมูลที่เรามีอยู่เราควรจะกำจัดมันก่อนโรคระบาดก็ยิ่งจะดีใหญ่
จัดการกำจัดจำกัดไว้ล่วงหน้าช่วยป้องกันปัญหาที่บานปลายนะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์มีสติทุกครั้งและวิเคราะห์ทุกครั้งในการแชร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม